สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่ 12 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลา ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์เป็นคนซื่อตรงนะครับ ด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับ เวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิต อาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับ ชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมาย เนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับ ชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับ พวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีมีนนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 นี้นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของพวกท่านนะครับ แนวโน้มในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นแบบไหนจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคำทำนายนี้ให้ผลนะครับตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 ของเดือนนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับ ว่าคำทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองนะครับ ชาวราศีมีนในเรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ ค่อนข้างจะมีความวุ่นวายพอสมควรนะครับ เกิดจากเขาเรียกว่ามีคนหมั่นไส้ท่านในองค์กร มีคนคอยจะกลั่นแกล้งหรือคอยจะ เอาสิ่งที่ยากๆนะเข้ามาให้คุณทำหรือเอาปัญหาเข้ามาให้ชาวราศีมีนได้ช่วยแก้ไขถือได้ว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนที่จะต้องแบกรับความรับผิดชอบมากกว่าเดิมรวมไปถึงอาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับคนที่มากขึ้น ปัญหามันก็เลยมากขึ้นดังนั้นแล้วก็ขอให้ใช้สติในการบริหารจัดการให้คิดให้รู้ไว้ว่าปัญหาที่เข้ามามันมีไว้เพื่อแก้ไขอย่าเพิ่งปี๊ดแตกนะครับชาวราศีมีนให้สูดหายใจลึกๆนะครับหายใจออกสัก 2-3 รอบก่อนจะพูดจะจาจะตัดสินใจอะไรมันก็จะช่วยทำให้การงานที่จะเกิดปัญหามันไม่เกิดปัญหาหรือจากที่จะเป็นปัญหาใหญ่มันก็จะกลายเป็นปัญหาเล็กนะครับสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับช่วงนี้ถ้าเกิดว่าพูดจาดีแต่งตัวดีนะครับราศีจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาต่อรองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการดีลการขายรถใหญ่นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการขายส่งนะครับขายออกเขาเรียกนำเข้าส่งออกหรือขายออนไลน์ต่างๆก็ขอให้ฝึกทักษะในการพูดในการขายให้ดีนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยหนุนนำให้กับชาวราศีมีนนั้นเกิดความสำเร็จในอนาคตนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินนะครับการเงินชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ท่านไม่ได้คิดไว้ก่อนเข้ามากระทันหันนะครับอาจจะเป็นคนในครอบครัวเจ็บป่วยคุณพ่อคุณแม่เข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินหรือรถพังหรืออะไรต่างๆนะครับที่เป็นเหตุด่วนที่จะต้องทำให้ท่านได้ใช้เงินเก่าได้ใช้เงินเก็บนะครับก็ขอให้จะทำอะไรก็ขอให้เช็คให้ดีจะเดินทางไกลรถก็ขอให้เช็คให้ดีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดีนะอย่าชะล่าใจนะครับเพราะขับไปไม่ได้เช็คถ้ารถพังขึ้นมานะครับรถไม่ติดขึ้นมาเข้าซ่อมทีหนึ่งเป็นแสนทีนี้อะไรเป็นต้นประมาณนี้นะครับหรือใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพท่านให้ดีนะครับดูแลในเรื่องของอาหารการกินพักผ่อนสิ่งเหล่านี้แหละถ้าเราเตรียมตัวถ้าเรา เขาเรียกว่าเตรียมการป้องกันการที่จะใช้จ่ายเงินกระทันหันมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรานะครับสำหรับความรักคนที่มีคู่ในช่วงนี้นะครับระวังนะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้หรือบางคู่นะครับอาจจะมีมือที่3เข้ามาแทรกระหว่างท่านยังไงก็ขอให้ พิจารณาความรักพูดจากันให้ดี อาจารย์เชื่อว่าความรักระหว่างคนสองคนถ้าเกิดว่ามีความเข้าใจมีความเห็นอกเห็นใจกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเข้าใจนะครับอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขก็จะไม่มีมือที่สามเข้ามาแทรกนะครับแต่ถ้าในแต่ละวันแล้วมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งนะครับไม่มีความสุขเลยมันอาจจะทำให้คู่ของท่านนั้นคิดอยากจะมีคนอื่นก็ได้นะครับทีนี้ความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะครับถือได้ว่าก็ขอให้โสดต่อไปแบบสวยๆรวยๆแบบ หล่อรวยสวยรวยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะสิ่งที่รออยู่ในปีข้างหน้าคือความรักที่มั่นคงนะครับช่วงนี้ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจในการทำงานพัฒนาตัวเองไปก่อนนะครับความรักมันจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเสมอนะครับและ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับอาจจะทำให้เจ็บตัวหรือเกิดอุบัติเหตุกระทันหันมันอาจจะต่อเนื่องมาจาก หัวข้อการเงินว่าจะต้องใช้เงินแบบไม่คาดคิดดังนั้นแล้วจะทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถทั้งภายในหรือต่างจังหวัดหรือแม้แต่กระทั่งการเดินข้ามถนนอะไรเป็นต้นก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีอย่าประมาทนะครับบางทีเดินอยู่ดีๆอาจจะมีมอเตอร์ไซค์แหกขึ้นมาเฉี่ยวมาชนทำให้ เจ็บตัวได้อะไรเป็นต้นนะครับเคล็ดลับในการเสริมดวงนะครับในช่วงนี้ชาวราศีมีนเนื่องจากว่าอาจจะเสียเงินก้อนอาจจะเสียเงินกระทันหันดังนั้นแล้ว ควรทำบุญปล่อยปลาให้มากกว่าอายุตัวเองนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปวัดนะครับถวายสังฆทานชุดยานะครับชุดรักษาโรคอะไรต่างๆนานานะครับสิ่งเหล่านี้แหละมันจะช่วยหนุนนำให้ดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะครับและเป็นไปได้ควรจะ มีการเช็คดวงชะตาของตัวเองนะครับในก่อนสิ้นปีนี้เพื่อเตรียมตัววางแผนเกี่ยวกับการเดินทางไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเตรียมตัวในปี 2567 เพราะว่าในช่วงนี้ดวงชะตานะครับมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินดังนั้นแล้วควรจะดูควรจะหาวิธีป้องกันเอาไว้ดีกว่าให้มันเกิดแล้วค่อยมาดูค่อยมาป้องกันทีหลังนะครับเช่นอยู่ดีๆมีสายเข้ามาหรือมีเมสเสจส่งเข้ามาไปกดนะครับเสียเงินไปโดนดูดเงินไปโดยไม่ได้ตั้งใจแบบนี้แล้วค่อยจะมาเช็คดวงค่อยจะมาแก้แบบนี้มันก็จะไม่ทันแล้วนะครับเอาละครับนี่ก็คือภาพรวมของชาวราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังให้ผลตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน ปีพ.ศ.
2566 นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชาวราศีมีนมีโอกาสเข้ามารับฟัง รู้สึกว่าคำทำนายมันมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนา ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ